ช่องสามสิบสองไปรุ่นไทยรัฐไปรุ่น หลาย ไปลิ้ม แข็ง ปรับลิ้นเนาะ
ตาร่องเรือกันนั่นน่ะ
มันเป็นนี่เป็นแบบเป็นมุกแต่
อยู่ในไส้มันอะ
มันอยู่ในตัวมันอยู่ในนี่ในตัวมันเลย
นี่ก็ลองเสียบ
ในตัวมันเลย
นี่ก็ลองเสียบกับอย่างนี้ นี่ฮะ สำหรับสำหรับคน
ที่แรกก็จะนี่
กำยื่นเซ็ก
จะทำไป
เออเดี๋ยวตกหาย
เห็นไหม
พูดกันมาครับอันนี้
แต่เรื่องกันที่มันได้นี้อันขาวๆดีนี่ ทีนี้
เราเราได้มาไม่ได้นะกินจะได้หอยอย่าง
เป็นหอยเป็นหอยหอยกาบ ครับหอยกาบน้ำจืด ออกท้องท้องหน่อย
ครับ
นี่ใจล่ะ
พี่เบงออกละ
มุก มุกหอยกาบ กวานพะเยา มุกหอยกาบน้ำจืดกวานพะเยาขายเดี๋ยวเจ้าของจะไปขอใบเซอร์นะ เชียงใหม่เนาะ อะไรๆๆเนี่ย มันไปขอใบเซอร์เอาคน อืม ไปเอาหอยดีหน่อยมะหอยกาบบ้านเขาเลยครับ
โอ้ไปหอยแงบบ้านเฮาน่ะ
อืม
เดี๋ยวมากิน
เอ๊ะวันไหนวะเขาโซ่สัตว์ประนาดมันนี่หนอ
โอ้มีขีดนี่
หนัก
ก็นั่น
มาได้ครับ
จากจากภาษาคนลาวน่ะทัดมามันเชิดมันเชิดมันฝน
ยังได้ขายติล่ะ
เดี๋ยวมากินส้มล้ำหนึ่งคุณสรรหากินกันนะ
แค่ ก็มันเดียว
หอยตากเขายิ่งเลย
ง่าย
ครับ ผมก็อยู่บ้านบ่ได้ไปไหนเนาะก็เลยว่าเอออยากกินแกงแกงเนี่ย ก็เลยไปซอกงม ซอกงมหอยที่ในกว้าน ก็ไปเจอเจอมาก็ได้หลายตัวอยู่
หอยครับ
สาวกว่าตัวหอยกาบ ขนาดประมาณสักสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วกว่าเนี่ย เอามาก็เลย
ยกมือขึ้น
เอามาทำ มาลวกมาอย่างกะเอามาล่าง มาล่างพอดีว่าเม็ดตัวนี้มันจะรุดจากในเนื้อหอยออกมา มันก็เลยเก็บไว้นี่ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นมุกก็
สนะมันใช่
ลักษณะ พอมันจะ เลี่ยมๆมันจะใส
เดี๋ยวเกิดไป
มันเกิดป้ามันเถอะนี่ก็ คิดว่าจะเอาไปลองไปพิสูจน์พอ ว่าจะเป็นของจริงก็ตั้งแต่หามานี่ตั้งแต่เป็นละอ่อนละตั้งแต่น้อยๆหมดละ พ่อของของที่พ่อแม่เป็นสอนกินเนาะ ก็ยังบอกเคยป้าเนี่ยกำลังให้มาป้านี่
ครับ
ตอนอายุห้าสิบปลายเนี่ย
มีตีเดียวนะครับในหอยน้ำจืด
ครับมีทีเดียวครับ
หนึ่งเดียวดวงนี่ คม นี่หอยกาบกวาดนี่เนาะ
กากว้าง
โอ้เนาะ
เมื่อน้ำแห้งจะเอาตัวดิบตัวติดติดนี่มาตัวเองก็น้ำแห้ง
เม็ดเดียวเองเนาะ
เม็ดเดียว ก็เป็นประจำ
ทีนี้ปะปะหอยอย่างเขาอะไรสมสมหัวเนื้อก็โดน